Shame on Entertainment.
มาป๊าป๊า
Mirror Park hipsters are invading the Alamo Sea.
แอดไปแล้วครับ หมอยไปแล้วเหรอ แอดไปแล้วก็ไม่บอกกูเฮ้ยจักรยาน <laughs> ขับไม่เป็นเลยชาตินี้เฮ้ยจะ เอ้า ที่นี่มันจักรยานเหรอเอานี่กูกำลังรู้เนี่ย อ๋อลานจักรยานนู่นขับมอเตอร์คอร์ส <laughs> เพื่อ <laughs> อ๋อ
Fame or Shame kicks off a new season
พี่ชื่อบอล
this month. San Andreas
อย่าคอยตอบแล้วกันเนาะอย่าแป๊บหนึ่งเนาะ
Arena,
เล่นอยู่เนาะ
will be at the Vinewood Bowl. This season is once again hosted by Laszlo, despite
ขับรถเล่นโอ้โห สิวิไลสิวิไล อ่ะ ไม่ได้อะไรนะครับมาลองหน่อยว่ามันไหวหรือเปล่า frame rate คอมผมก็ไม่ได้เทพเหมือนแบบนะ GTX 990ไม่ใช่980 990จะไม่ออกหรือออกแล้ววะ ถ้ารับให้กดปุ่ม home เลยครับ home เหี้ยอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> มาขึ้นวันนี้แม่ง frame rate แม่งตกขึ้นแล้ว ตกขึ้นตกขึ้นขึ้นตกตกไอสัตว์แล้วแต่มึงนะโห frame rate นี่แม่ง40กว่า16เข้าทางเข้าทางไอเหี้ยแม่งลง30แล้ว เฮ้ยอะไร จุดท่องเที่ยวเหรอ เที่ยวควยอะไรสัตว์เที่ยวควยอะไร อย่าเพิ่งเที่ยวอย่าเพิ่งเที่ยวสนใจกูหน่อยมอเตอร์คอร์สกูเนี่ย เอานี่กระจาย ดูความแรงของมอเตอร์คอร์ส เครื่องนี้ frame rate 50นะครับ งอเฮ้ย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 นั่นมันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้าว โอ้ ไอสัตว์